สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาพบกับลำโพงสุดหรูนะครับจากแบรนด์ naim นะครับรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า Mu-so QB เป็น Second Generation นะครับโดยแบรนด์ naim เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษนั่นเองครับสำหรับรุ่นนี้ครับ Mu-so QB Gen สอง ตัวนี้จะเป็นลำโพงไร้สายระดับ Hi-End เลยครับดีไซน์เนี่ยก็จะเป็นทรงลูกบาศก์ให้ความทันสมัยสวยสะดุดตา ใช้เป็นของตกแต่งสถานที่ตกแต่งบ้านได้เลยครับสำหรับท่านที่กลัวว่าสีของตัวลำโพงจะไม่เข้ากับสถานที่นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าเจ้า Mu-so QB ตัวนี้เขาจะมีออปชันเสริมเป็นหน้ากากที่เปลี่ยนสีได้ ซึ่งเราก็สามารถถอดได้ง่าย ๆเลยนะครับ โดยการดึงเปิดแบบนี้ออกมาสองข้างแล้วก็ดึงด้านหน้าออกได้เลย โดยสีแรกที่เราจะได้เนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งผู้ใช้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนสีได้ก็จะมีสีเป็น olive สี peacock แล้วก็สีเทอราคอตตานะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูครับ ในเรื่องของ driver ลำโพงนะครับ ถ้าเราแกะหน้ากากออกมาเราก็จะเห็นชัดๆเลยด้านข้างเนี่ยจะเป็น passive radiator นะครับ ตัวนี้ครับก็จะช่วยเพิ่มมิติของเสียงเบสให้มีความชัดเจนหนักแน่นยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของด้านหน้าครับเป็นวูฟเฟอร์รูปวงรี จะมีให้เรา หนึ่ง ดอกนะครับ เป็นขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคูณเจ็ดสิบหกมิลลิเมตรครับ ส่วน mid range นะครับ ดอกขับเสียงกลางเนี่ยให้มา สอง ดอกจะมีขนาดอยู่ที่ หกสิบสี่มิลลิเมตรครับผม แล้วก็สุดท้ายครับเสียงแหลมเป็นดอก tweeter ครับ ให้มา สอง ดอกเช่นกันอยู่ที่ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรครับ การใช้งานการควบคุมการทำงานของ Mu-so QB นะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ผ่าน Touch Panel ด้านบน ซึ่งก็จะเป็นระบบ Touch นะครับ ให้เราควบคุมต่างๆ ได้ หรือเราสามารถปรับ volume ครับโดยการหมุนวงล้อข้างบนได้เลยครับ อีกแบบหนึ่งก็คือการควบคุมผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยครับ ก็จะเป็นแอปนี้นะครับ Focal and Naim อ่าพอมีแอปนี้ครับ เราก็ทำการตั้งค่าควบคุมการเปิดเพลงต่างๆ ได้เลย ซึ่งก็จะมีการรองรับแอปสตรีมมิ่งเพลงอย่างเช่น Tidal แล้วก็ Spotify ด้วยนะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้แอปสตรีมเพลงเปิดเพลงอยู่บ่อยๆ อยู่แล้วเนี่ย ก็ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะเลยสำหรับการเชื่อมต่อด้านหลังนะครับ ก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มีช่องสำหรับเสียบสาย power ให้กับตัวเครื่อง แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ครับ อันนี้สำหรับเล่นไฟล์เสียงต่างๆ ซึ่งก็จะรองรับการเล่นไฟล์เสียง เอ็ม พี สาม Wave ไฟล์ FLAC เอ เอ ซี แล้วก็ Apple Lossless นะครับ ถัดมาก็จะเป็นช่อง LAN ช่อง LAN นี่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตภายในสถานที่ภายในบ้านได้ ซึ่งเมื่อเรานำตัวนี้ไปจับสัญญาณกับเราเตอร์ภายในบ้านของเราแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเปิดเพลงจากที่ไหนก็ได้ในบ้านนะครับ ช่องถัดไปครับก็จะเป็นช่อง Optical นะครับ ก็ใช้ส่งสัญญาณเสียงเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ต่อเข้ากับทีวีได้เลย สุดท้ายก็จะเป็นอนาล็อกนะครับแบบ ที อาร์ เอส สามจุดห้ามิลลิเมตรครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า naim MU-SO QB Second Generation ตัวนี้ก็เดี๋ยวต่อไปไปฟังตัวอย่างเสียงสักหน่อยดีกว่าว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ
Like movies, how can I explain that it's not the same? Guess you had to be there to be where love belonged to everyone. Flowers in the long hair, we stood there singing, we shall overcome. Knowing the eyes of the world were on us, knowing the whole world cared. Guess you had to be there. In the summer of our youth, we came together.
ครับผมเหมือนเดิมเลยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างหน้าจอนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาพูดคุยกับทีมงาน หรือว่าจะโทรมาติดต่อโดยตรงเลยก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ audiocity dot co dot th ครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ